ท่ามกลางตึกหอพักเก่าทรุดโทรมที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยเปลี่ยว กลิ่นอับชื้นของปูนที่แตกร้าว และคราบราสีดำที่ลามไปตามฝาผนัง เหมือนเส้นเลือดของคนตายที่แผ่ขยายออกไป คุณเคยรู้สึกไหม เวลาที่คุณนอนหลับอยู่ในห้องพักอันเงียบสงัดเพียงลำพัง แต่กลับมีเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากผนังห้องข้างๆ เสียงที่เหมือนคนกำลังใช้เล็บขูดกำแพง หรือเสียงลากบางอย่างที่หนักอึ้งผ่านพื้นปูนเย็นๆ ที่นี่คือหอพักรัตติกาล สถานที่ที่ความเงียบไม่ใช่ความปลอดภัย แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังถูกบางสิ่งเฝ้ามองอยู่จากรอยแตกของอิฐบล็อก อาร์ต กราฟิกดีไซเนอร์หนุ่มผู้รักความสงบ ตัดสินใจเช่าห้อง 403 เพราะราคาที่ถูกแสนถูก และทำเลที่เงียบสงบจนเกินไป ในวันแรกที่เขาเข้าอยู่ เขาพบว่าห้อง 404 ที่อยู่ติดกันนั้นมีผู้อาศัยอยู่แล้ว เพราะเขามักจะได้ยินเสียงทีวีที่เปิดแช่ไว้ในช่องที่มีแต่สัญญาณภาพพร่ามัว ดังซ่า ซ่า ออกมาตลอดเวลา แต่สิ่งที่แปลกคือ เขาไม่เคยเห็นคนเดินเข้าหรือออกจากห้องนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยมีเสียงเปิดประตู ไม่เคยมีเสียงฝีเท้าคนเดินที่ทางเดินหน้าห้อง มีเพียงเสียงความเคลื่อนไหวที่อยู่เบื้องหลังผนังบางๆ ที่กั้นระหว่างเขากับห้องนั้นเท่านั้น คืนที่ 3 ของการพักอาศัย อาร์ตเริ่มได้ยินเสียงเคาะดังมาจากผนังห้อง 404 มันไม่ใช่การเคาะแบบคนเคาะเรียก แต่มันคือเสียงก๊อก ก๊อก ก๊อก ที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอเหมือนเสียงนาฬิกาตาย อาร์ตลองเอาหูไปแนบกับผนังปูนเย็นเยือกนั้น และเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเขาได้ยินเสียงกระซิบแหบพร่าดังรอดออกมาจากรอยร้าวเล็กๆ ของผนัง หิว หนาวเหลือเกิน ช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม เสียงนั้นดูอ่อนแรงและโหยหวน จนอาร์ตรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาคิดว่าเป็นเพียงเสียงของเพื่อนบ้านที่อาจจะล้มป่วยหรือต้องการความช่วยเหลือ รุ่งเช้า อาร์ตไปสอบถามป้าเจ้าของหอเกี่ยวกับคนไข้ในห้อง 404 แต่คำตอบที่ได้รับกลับทำให้เขาหนาวไปถึงขั้วหัวใจ ป้าเจ้าของหอหน้าซีดเผือดแล้วบอกว่า ห้องนั้นไม่มีคนอยู่มา 3 ปีแล้วนะลูก ตั้งแต่น้องผู้หญิงคนเก่าเขาเสียไป ป้าก็ปิดตายไว้ตลอด ไม่เคยเปิดให้ใครเช่าอีกเลย อาร์ตพยายามแย้งว่าเขาได้ยินเสียงทีวีและเสียงเคาะทุกคืน แต่ป้ากลับรีบเดินหนีไปพร้อมกับบ่นพึมพำเรื่องการทำบุญล้างซวย อาร์ตกลับมาที่ห้องด้วยความสับสน เขาเริ่มสังเกตเห็นรอยนิ้วมือสีดำจางๆ ปรากฏขึ้นบนผนังห้องฝั่งที่ติดกับห้อง 404 รอยนิ้วมือนั้นมีลักษณะเหมือนคนพยายามจะตะเกียกตะกายออกจากผนัง คืนนั้น อาร์ตตัดสินใจไม่นอน เขาปิดไฟจนมืดสนิท แล้วนั่งจ้องมองไปยังผนังห้อง 404 แสงจันทร์รำไรสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็น เงาของใครบางคนกำลังค่อยๆ แทรกตัวออกมาจากรอยร้าวของปูน เงานั้นมีรูปร่างบิดเบี้ยว แขนขาดูยาวผิดปกติ และขยับเขยื้อนด้วยท่าทางเหมือนแมลง ร่างนั้นค่อยๆ คลานมาตามผนังช้าๆ จนมาหยุดอยู่ที่หัวเตียงของอาร์ต กลิ่นเนื้อเน่าและกลิ่นอับของน้ำครำรุนแรงจนอาร์ตแทบจะอาเจียน เขาเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่เส้นผมพันกันรุงรัง ใบหน้าของเธอขาวซีด จนเห็นเส้นเลือดสีคล้ำเข้ม และดวงตาของเธอถูกเย็บติดกันด้วยเส้นด้ายหนาๆ ทำไมไม่ช่วยกู ร่างนั้นกระซิบข้างหูอาร์ต พร้อมกับเอื้อมมือที่ผิวหนังหลุดลอกมาลูบที่ใบหน้าของเขา อาร์ตพบว่าร่างกายของเขาขยับไม่ได้ ราวกับถูกผีอำ เขารู้สึกถึงความเย็นเชียบของปลายนิ้วศพที่ค่อยๆ กรีดลงบนแก้มของเขา ร่างนั้นเริ่มเล่าความจริงที่น่าสยดสยองให้เขาฟังผ่านจิตสัมผัส เธอไม่ใช่คนที่ตายเพราะโรคภัย แต่เธอถูกฆาตกรรมโดยเจ้าของหอคนก่อน ร่างของเธอถูกสับเป็นชิ้นๆ แล้วยัดไว้ในช่องว่างระหว่างผนังห้อง 403 และ 404 ก่อนจะฉาบปูนทับปิดตายไว้ตลอดกาล ดวงวิญญาณของเธอไม่ได้อยู่ในห้อง 404 แต่อยู่ข้างในผนังที่เขานอนแนบหูฟังอยู่ทุกคืน ผนังห้องเริ่มมีเลือดสีดำข้นไหลซึมออกมาตามรอยร้าว เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นเสียงทุบกำแพงดังสนั่นหวั่นไหว ปัง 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 เหมือนมีคนนับร้อยพยายามจะพังผนังออกมา อาร์ตเห็นชิ้นส่วนของกระดูกและเส้นผมมนุษย์เริ่มโผล่พ้นปูนออกมาทีละนิดทีละนิด ร่างหญิงสาวคนนั้นเริ่มทาบตัวลงบนร่างของอาร์ต เธอพยายามจะมุดเข้าไปในผิวหนังของเขา ขอยืมร่างมึงออกมาหน่อยนะ กูติดอยู่ในนี้มานานเกินไปแล้ว อาร์ตกรีดร้องสุดเสียง ในขณะที่เขารู้สึกเหมือนปูนร้อนๆกำลังถูกเทราดลงบนตัวเขา ร่างกายของเขาเริ่มแข็งตัวและสมานเข้ากับผนังห้อง เช้าวันต่อมา ห้อง 403 ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของอาร์ตหรือข้าวของเครื่องใช้ของเขา ป้าเจ้าของหอเดินเข้ามาทำความสะอาดห้องตามปกติ เธอหยุดมองที่ผนังห้องฝั่งที่ติดกับห้อง 404 แล้วยิ้มอย่างเย็นชา ผนังห้องนี้มันเริ่มร้าวอีกแล้วเหรอ ต้องรีบฉาบปูนทับใหม่ซะแล้ว เธอเดินไปหยิบถังปูนและเกรียงเหล็กขึ้นมาจัดการฉาบปิดรอยร้าวใหม่ ที่ดูคล้ายใบหน้าของผู้ใช้ที่กำลังอ้าปากร้องด้วยความเจ็บปวด โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ในผนังห้องนั้นไม่ได้มีแค่หนึ่งวิญญาณ แต่มันมีสองวิญญาณที่ถูกจองจำให้เคาะกำแพงรอเหยื่อรายต่อไปอยู่ชั่วนิรันดร หากคืนนี้คุณกำลังนอนอยู่ในหอพักเก่าๆ แล้วรู้สึกว่าผนังห้องมันเย็นผิดปกติ หรือได้ยินเสียงนาฬิกาตายที่ดังก๊อก ก๊อก ก๊อก มาจากห้องข้างๆ จงอย่าเอาหูไปแนบผนัง และอย่าพยายามคุยกับเสียงนั้น เพราะคุณอาจจะเป็นวัสดุชิ้นต่อไปที่ถูกใช้เพื่ออุดรอยร้าวในผนังเลือดแห่งนั้น ความสยองขวัญไม่ได้อยู่ที่ผีจะโผล่มาตอนไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณกำลังนอนกอดศพที่ซ่อนอยู่ในผนังมานานแค่ไหนแล้วต่างหาก ลองเคาะผนังห้องคุณดูสิ ถ้ามีเสียงเคาะตอบกลับมา จงรีบวิ่งออกไปให้เร็วที่สุด เพราะเสียงเคาะนั้นมันคือเสียงเรียกไปสู่ความตายที่ไม่มีวันจบสิ้น ในโลกหลังผนังปูนที่มืดมิดและหนาวเหน็บ เสียงปูนแตกและเสียงกระซิบโหยหวนว่า มาอยู่ด้วยกันสิ ค่อยๆเลือนหายไปในความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว
ท่ามกลางกรุงเทพมหานคร เมืองที่แสงไฟไม่เคยหลับใหล ยังมีซอกตึกมืดสลัวที่ความเจริญเข้าไม่ถึง ที่นั่นคือรุ่งนิรันดร์อพาร์ตเมนต์ อาคารคอนกรีตสูง 5 ชั้น ที่ฉาบด้วยคราบน้ำฝนและตะไคร่น้ำ จนดูเหมือนตึกที่กำลังเน่าเปื่อย คุณเคยรู้สึกไหม เวลาที่เดินขึ้นบันไดวนที่แคบและชัน แต่ละย่างก้าวของคุณกลับมีเสียงฝีเท้าที่สองดังสอดประสานตามมาเสมอ และเมื่อคุณหยุด เสียงนั้นก็หยุด แต่ความรู้สึกว่าถูกจ้องมองจากเงามืดที่หัวมุมตึก กลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น จนคุณต้องเร่งฝีเท้า วิน พนักงานออฟฟิศหนุ่มที่กำลังประสบปัญหาการเงิน ตัดสินใจเช่าห้อง 302 ของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ด้วยราคาที่ถูกจนน่าเหลือเชื่อ ห้องพักมีเพียงเตียงไม้เก่าๆ ตู้เสื้อผ้าที่ประตูแง้มออกเองได้ และผนังปูนที่ซีดจางจนเห็นรอยด่างเป็นดวงๆ วินสังเกตเห็นว่าห้อง 301 ที่อยู่ติดกันนั้นเงียบสนิทเสมอ ไม่มีเสียงทีวี ไม่มีเสียงคนคุย แต่ทุกครั้งที่เขาเอาหูไปแนบผนังตอนดึกๆ เขาจะได้ยินเสียงขูดแผ่วเบา เหมือนคนกำลังใช้เล็บตะกุยผนังปูนเย็นๆนั้นอยู่ตลอดคืน คืนแรกผ่านไป วินตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแสบที่ลำคอ เขาพบว่ามีรอยนิ้วมือสีจางๆ เหมือนคราบขี้เถ้าประทับอยู่บนผิวหนังของเขา เขาคิดว่าเป็นเพียงฝุ่นจากหมอนเก่าๆ แต่เมื่อเขาเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ เขากลับเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ระเบียงห้อง 301 เธอสวมชุดสีขาวหม่น ผมยาวสยายปิดหน้าปิดตา เธอไม่ได้มองออกไปนอกตึก แต่เธอกำลังยืนจ้องผนังห้องฝั่งที่ติดกับห้องของวิน วินพยายามจะทักทาย แต่เธอก็ค่อยๆเดินถอยหลังเข้าห้องไป ในจังหวะที่บิดเบียวผิดมนุษย์ คืนที่สอง ความหลอนเริ่มทวีความรุนแรง วินได้ยินเสียงเคาะจากห้องข้างๆ คราวนี้มันไม่ใช่เสียงเคาะเรียก แต่มันคือเสียง กึก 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 ที่ดังลอดออกมาจากเต้ารับไฟฟ้าที่ผนัง วินตัดสินใจลองเคาะกลับไป ทันใดนั้น เสียงเคาะจากอีกฝั่งก็รัวถี่ขึ้นจนผนังสั่นสะเทือน เขาได้ยินเสียงกระซิบแหบพร่าดังลอดรูลักไฟออกมาว่า คุณเห็นฉันไหม ช่วยฉันหน่อย ฉันหาเงาของตัวเองไม่เจอ วินเริ่มสั่นด้วยความกลัว เขาถามกลับไปว่าเธอเป็นใคร แต่เสียงนั้นกลับตอบมาด้วยเสียงหัวเราะที่ฟังเหมือนเสียงกระดูกหัก รุ่งเช้า วินไปถามลุงยามข้างล่างว่าใครพักห้อง 301 ลุงยามเงยหน้าจากหนังสือพิมพ์ หน้าซีดเผือดแล้วตอบว่า ห้องนั้นน่ะเหรอ มันว่างมานานแล้วนะ ตั้งแต่น้องเมย์เขาผูกคอตายในตู้เสื้อผ้าเมื่อ 5 ปีก่อนนะ แต่แปลกนะ ตำรวจบอกว่าตอนเจอศพ ใบหน้าของน้องเขาถูกถลกผิวออกไปหมดเลย หาชิ้นส่วนผิวหนังไม่เจอจนถึงทุกวันนี้ วินแทบจะล้มทั้งยืน เขาจำได้ว่าผู้หญิงที่เขาเห็นที่ระเบียงเมื่อวาน เธอไม่มีเงาจริงๆ และมือที่เธอจับขอบประตูนั้นมันขาวโพลนจนเห็นกระดูก คืนที่ 3 วินตัดสินใจขนของหนี แต่เขากลับพบว่าประตูห้องถูกล็อกด้วยแรงมหาศาลจากภายนอก แอร์ในห้องเริ่มพ่นไอเย็นที่เหม็นสาบน้ำเหลืองออกมา จนเห็นเป็นหมอกจางๆ ทันใดนั้น ผนังปูนห้อง 301 เริ่มปริแตกออกทีละนิด วินเห็นผมมนุษย์จำนวนมหาศาล ค่อยๆ ชอนไชออกมาจากรอยร้าวเหล่านั้น ผมเหล่านั้นเริ่มเลื้อยไปตามพื้นห้อง และมัดขาของวินไว้แน่น เขาเห็นร่างของเมย์ค่อยๆ แทรกตัวออกมาจากกำแพงปูน เหมือนคนกำลังมุดผ่านม่านน้ำ ใบหน้าของเธอที่เคยเห็นว่าขาวซีด บัดนี้กลายเป็นก้อนเนื้อสีแดงฉานที่ไม่มีผิวหนังปกคลุม ดวงตาเบิกโพลงและไร้เปลือกตาจ้องมองมาที่เขา ผิวของคุณสวยจัง ขอนะ เมย์กระซิบพร้อมกับเอื้อมมือที่เต็มไปด้วยเข็มเย็บผ้าเล่มเล็กๆ นับร้อยเล่มที่ปักอยู่ในเนื้อเธอ เธอเริ่มใช้เข็มเหล่านั้นทิ่มลงบนใบหน้าของวินทีละจุด ทีละจุด วินพยายามจะกรีดร้อง แต่เส้นผมที่เลื้อยอยู่บนพื้นได้มุดเข้าไปในลำคอของเขา และอุดลำคอไว้จนมิด เขาได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดที่แสนสาหัส เมื่อผิวหนังของเขาเริ่มถูกเล็บของเมย์สะกิด และเลาะออกมาจากกล้ามเนื้อทีละชั้น ร่างของเมย์เริ่มเอาผิวหนังของวินมาแปะลงบนใบหน้าแดงฉานของเธอเอง แล้วใช้เข็มเย็บมันติดกับเนื้อเน่าๆของเธออย่างช้าๆ ในวินาทีที่ผิวหนังส่วนสุดท้ายถูกลอกออก วินยังไม่ตาย แต่เขากลายเป็นก้อนเนื้อที่สั่นระริกอยู่บนเตียง เขามองเห็นเมย์ในร่างที่มีใบหน้าของเขา เดินไปที่หน้ากระจกแล้วยิ้มอย่างพึงพอใจ เธอกลายเป็นคนโดยสมบูรณ์ และวินถูกแรงดึงดูดของอาถรรพ์ดึงร่างที่ไร้ผิวหนังกลับเข้าไปในรอยร้าวของผนังห้อง 301 เพื่อทำหน้าที่เป็นเสียงขูดและเสียงเคาะ รอคอยเหยื่อคนต่อไป ที่จะมาเช่าห้อง 302 นี้แทนเขา ปัจจุบัน รุ่งนิรันดร์อพาร์ตเมนต์ยังคงเปิดให้เช่าห้อง 302 ตามปกติ หากคุณกำลังมองหาที่พักราคาถูก และได้รับข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ จงระวัง หากคืนไหนที่คุณได้ยินเสียงคนใช้เล็บขูดผนังมาจากห้องข้างๆ อย่าเอาหูไปแนบ และอย่าขานรับเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะเป็นวินที่กำลังพยายามเตือนคุณ หรืออาจจะเป็นเมย์ที่กำลังเตรียมเข็มและด้ายเพื่อมารับผิวหนังใหม่จากคุณในคืนนี้ คุณรู้สึกคันที่หน้าบ้างไหม ขณะที่ฟังเรื่องนี้ ลองสังเกตในกระจกดูสิ รอยจางๆ ที่มุมปากของคุณน่ะ มันคือรอยแผลเป็น หรือรอยเข็มที่กำลังจะเริ่มลงมือเย็บคุณติดกับความตายกันแน่ ความลับในรอยร้าวไม่ได้จบลงที่ความตาย แต่มันคือการถูกขังอยู่ในผนังปูนที่มืดมิดและเย็นเฉียบตลอดกาล เตรียมตัวให้ดี เสียงเคาะครั้งต่อไป อาจจะดังมาจากข้างเตียงของคุณเอง เสียงเข็มทิ่มเนื้อดังฉึก ฉึก สลับกับเสียงกระซิบโหยหวนว่า สวยจริงๆ แล้วตัดเป็นความเงียบสนิท
ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมของอพาร์ตเมนต์ชานเมืองที่ผนังปูนเริ่มกะเทาะจนเห็นอิฐมอญสีแดงด้านใน เหมือนกล้ามเนื้อที่ไร้ผิวหนังปกคลุม คุณเคยรู้สึกไหม ว่าในความเงียบสงัดยามวิกาลที่แม้แต่เสียงจิ้งหรีดยังไม่กล้าร้อง กลับมีเสียงการหายใจที่หนักหน่วงและเปียกชื้น ดังออกมาจากผนังห้องที่คุณนอนพิงอยู่ นี่คือเรื่องราวของเอก ชายหนุ่มที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ห้อง 406 ห้องที่อากาศเย็นจัดจนขึ้นฝ้าที่กระจกตลอดเวลา แม้จะไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศก็ตาม เอกเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่คืนแรกที่ย้ายเข้า ห้อง 405 ที่อยู่ติดกันนั้นเงียบสงัดจนดูเหมือนห้องว่าง แต่ทุกครั้งที่เอกเริ่มเคลิ้มหลับ เขาจะได้ยินเสียงขูดที่ผนังฝั่งนั้น เสียงนั้นเหมือนคนเอาเล็บที่หักและฉีกขาด พยายามจะตะกุยปูนออกมาทีละนิด เอกพยายามจะมองข้ามมันไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาสังเกตเห็นรอยร้าวเล็กๆ บนผนังปูนที่เขาเคยเอาโปสเตอร์แปะไว้ รอยร้าวนั้นไม่ได้เป็นเส้นตรง แต่มันดูเหมือนริมฝีปากที่กำลังจะอ้าออก และจากรอยร้าวนั้นเอง เสียงกระซิบแรกก็ดังขึ้น คุณเพิ่งมาใหม่เหรอ เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนเสียงกระดาษทรายที่ขัดกับกระดูกหักๆ เอกสะดุ้งสุดตัว เขาถามกลับไปด้วยใจที่สั่นรัวว่าใครเป็นคนพูด เสียงนั้นตอบกลับมาอย่างนิ่งเฉยว่าชื่อนิ่ม เป็นคนอยู่ห้องข้างๆ นิ่มเริ่มชวนเอกคุยทุกคืนผ่านรอยร้าวนั้น เธอเล่าเรื่องราวชีวิตที่น่าเศร้าของเธอในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เธอเล่าว่าเธอไม่ได้ออกไปไหนมานานแล้ว เพราะขาของเธอไม่ค่อยดี และใบหน้าของเธอเริ่มจะเสียรูปทรงไปตามกาลเวลา คุณรู้ไหมเอก สีทาห้องที่นี่มันหนามากนะ นิ่มกระซิบแผ่วเบา หนาจนบางทีมันก็ทับถมความจริงที่อยู่ข้างใต้จนมิด เอกเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่นิ่มพูด รอยร้าวบนผนังจะขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ และจะมีเส้นผมมนุษย์สีดำสนิทค่อยๆ ชอนไชออกมาเหมือนรากไม้ที่กระหายเลือด เอกเริ่มสงสัยในตัวนิ่ม เขาตัดสินใจแอบไปดูหน้าห้อง 405 ในตอนกลางวัน แต่สิ่งที่เขาเห็นคือประตูห้องที่ถูกโซ่ล่ามไว้พร้อมยันต์สีแดงที่เปื่อยยุ่ย และกลิ่นที่โชยออกมาจากช่องประตู คือกลิ่นของศพที่ถูกดองในฟอร์มาลีน คืนที่ 7 นิ่มเริ่มเล่าความจริงที่สยองขวัญที่สุดให้เอกฟัง เสียงของเธอเริ่มบิดเบียวและเปลี่ยนเป็นเสียงคนนับสิบที่พูดพร้อมกัน เอก คุณเห็นรอยร้าวที่ผนังคุณไหม จริงๆ แล้วห้อง 405 กับ 406 มันไม่ได้ถูกกั้นด้วยอิฐหรอกนะ แต่มันถูกกั้นด้วยศพของพวกเรา เอกช็อกจนทำอะไรไม่ถูก เขาเห็นผนังปูนที่เขานอนพิงเริ่มพองตัวออกเหมือนพุงคนที่บวมอืด สีทาห้องเริ่มลอกออกเผยให้เห็นผิวหนังมนุษย์ที่ถูกเย็บติดกันเป็นผืนใหญ่ เพื่อใช้แทนวอลเปเปอร์ นิ่มไม่ได้อยู่ข้างห้อง แต่นิ่มคือวิญญาณที่ถูกอัดอยู่ข้างในผนังที่กั้นห้องของเขานั่นเอง นิ่มเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน เจ้าของหอพักวิปริตได้ฆ่าหญิงสาวหลายคน แล้วนำศพมาเรียงต่อกันเพื่อสร้างเป็นกำแพงห้องพัก เพื่อประหยัดค่าวัสดุ และเพื่อเก็บพวกเธอไว้ในตึกนี้ตลอดไป ตอนนี้ผิวหนังของพวกเรามันเริ่มเน่าแล้วเอก พวกเราต้องการผิวใหม่มาฉาบทับรอยร้าวนี้ ทันใดนั้น ผนังห้อง 406 ทั้งแถบก็แตกออก ชิ้นส่วนของเนื้อและกระดูกมนุษย์ร่วงหล่นลงมาบนเตียงของเอก ร่างที่เหลือเพียงครึ่งท่อนของนิ่มคลานออกมาจากผนัง ลำไส้ของเธอพาดผ่านขอบเตียงอย่างน่าสยดสยอง ใบหน้าของเธอไม่มีผิวหนัง มีแต่ฟันที่เหยินออกมา และดวงตาที่จ้องมองมาที่ผิวหนังของเอกด้วยความละโมบ ขอผิวหน้าคุณนะ สีมันกำลังสวยเลย วิญญาณสาวๆ นับสิบที่ถูกฝังอยู่ในผนังเริ่มยื่นมือที่เหลือแต่กระดูกออกมาจากทุกมุมห้อง เพื่อรุมทึ้งร่างของเอก เอกพยายามจะกรีดร้อง แต่น้ำเหลืองข้นๆ จากผนังได้ไหลเข้าปากของเขาจนพูดไม่ได้ เขาถูกดึงเข้าไปในช่องว่างระหว่างผนังที่มืดมิดและแคบจนกระดูกซี่โครงแตกหักทีละซี่ ร่างกายของเขาถูกจัดวางเรียงต่อจากศพของเหยื่อรายก่อนหน้า เจ้าของหอพักเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับถังปูนและแปรงทาสี เขาฮัมเพลงอย่างใจเย็น แล้วเริ่มทาสีขาวทับร่างของเอกที่ยังดิ้นรนอยู่ข้างในผนัง ห้อง 406 พร้อมเปิดให้เช่าแล้ว หากคืนนี้คุณนอนอยู่ในห้องเช่าแล้วรู้สึกว่าผนังห้องคุณมันนุ่มหรืออุ่นผิดปกติเมื่อคุณเอามือไปแตะ จงรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่ความร้อนจากสภาพอากาศ แต่มันคืออุณหภูมิร่างกายของคนที่อยู่ข้างในนั้น และถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากผนัง อย่าได้เคาะตอบ เพราะนั่นคือเสียงของเอกที่กำลังพยายามจะบอกคุณว่า สีทาห้องมันหนาเกินไป ผมหายใจไม่ออก ระวังให้ดี รอยร้าวบนผนังห้องคุณตอนนี้ มันกำลังเริ่มขยายออกหรือเปล่า และเสียงหายใจที่ดังอยู่ข้างหูคุณในตอนนี้ มันใช่เสียงของคุณจริง ๆ หรือเปล่า เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะกำแพงห้องของคุณอาจจะกำลังหิวโหยโฉมงาม และผิวหนังของคุณคือสิ่งที่มันต้องการ เพื่อใช้ฉาบให้ห้องนี้ดูใหม่อยู่เสมอ ตลอดกาล เสียงปูนฉาบดัง สวบ สวบ สลับกับเสียงกรีดร้องที่แผ่วลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงความเงียบ และเสียงหายใจที่เปียกชื้น